เนื้อหาของหนังสือเนี่ยมันมันเริ่มต้นอย่างนี้ครับในในบทที่ ผมใช้ชื่อว่า beginning นะ ผมตั้งข้อสังเกตว่า คือหนังสือเล่มนี้เรากำลังพูดถึงวิทยาศาสตร์ ศาสนากับชีวิตมนุษย์นะ แต่แล้วผมก็ เริ่มต้นด้วยการพูดถึงคราวที่แล้วว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญคือชีวิต เป็นของเรานะ เสร็จแล้วเราก็พบว่าเมื่อเราเกิดมาในโลกเนี่ยมีศาสนามีวิทยาศาสตร์ผ่านเข้ามาในชีวิตเรา เราควรจะตั้งคำถามว่าเราควรจะเกี่ยวข้องกับศาสนาและวิทยาศาสตร์เนี่ย แค่ไหนเพียงใดจึงจะพอดีนะ เสร็จแล้วในบทที่ชื่อ Beginning นี่ผม ได้ให้ ความเห็นเริ่มต้นว่าวิทยาศาสตร์กับศาสนาเนี่ยจะมี ลักษณะเป็นปฏิปักษ์ต่อกันนะครับ คราวนี้ในหนังสือผมไม่ได้ยกตัวอย่างแต่ถ้าผมยกตัวอย่างต่อไปนี้นะทุกท่านน่าจะเข้าใจมากขึ้นนะ รัฐธรรมนูญ สหรัฐอเมริกาเนี่ย ห้ามไม่ให้สอนศาสนา ในสถาบันการศึกษาที่ได้รับงบประมาณของรัฐนะครับ สอนในสถาบันการศึกษาเอกชนได้แต่ถ้าโรงเรียนหรือว่ามหาวิทยาลัยใดก็แล้วแต่ได้รับงบประมาณของรัฐเนี่ย รัฐธรรมนูญ ของอเมริกาห้ามไม่ให้สอนศาสนานะครับ ถ้าสอนศาสนาในมหาวิทยาลัยที่ใช้เงินของรัฐหรือว่าในโรงเรียนที่ใช้เงินของรัฐเนี่ยผิดกฎหมายนะ คราวนี้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อ หลายสิบปีก่อนนะประมาณสี่สิบปีที่แล้วนะ มันมีการถกกันใน คณะกรรมการการศึกษาแห่งชาติของอเมริกาว่า เราควรจะตกลงกันนะครับว่าในโรงเรียนที่ใช้งบประมาณของรัฐเนี่ยอะไรสอนได้อะไรสอนไม่ได้นะ คราวนี้เกณฑ์ที่ มีคนเสนอก็คือว่าสิ่งที่จะสอนได้จะต้องเป็นความรู้ ความเชื่อเอามาสอนในโรงเรียนไม่ได้นะ คราวนี้เขาก็พิจารณาว่าศาสนานี่สอนความเชื่อเช่นสอนว่าคนเราตาย ไปแล้วจะได้ไปเกิดใหม่ ตายไปแล้วถ้าทำดี พระเจ้าก็จะพาไปอยู่ในสวรรค์ด้วยหรือถ้าเป็นชาวพุทธก็ตายไปแล้วก็จะได้ไปอยู่ในสวรรค์แบบพุทธ หรือถ้าเป็นฮินดูก็จะบอกในสวรรค์แบบฮินดู ความเชื่อ ที่ยกตัวอย่างมาเนี่ยมันพิสูจน์ไม่ได้ว่าเป็นความรู้ไง ดังนั้นเขาบอกว่าจะสอนอยู่ที่วัดสอนอยู่ที่ บ้านไม่เป็นไรหรอกแต่จะเอามาสอนในโรงเรียนที่ใช้ งบประมาณจากภาษีของประชาชนเนี่ยไม่ได้นะเพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญอเมริกาเนี่ย ก็เลยบัญญัติห้ามไม่ให้สอน ศาสนา ในสถาบันการศึกษาที่ใช้เงินของรัฐไง คราวนี้ผมคิดว่านี่มันเป็นตัวอย่างการปะทะกันระหว่าง วิทยาศาสตร์กับศาสนาค่อนข้างจะชัดเจน คราวนี้บ้านเราเวลานี้ผมผมพยากรณ์ว่าอีกไม่นานนะ เท่าที่เราดูการประท้วง ที่เยาวชนก็ทำกันอยู่เวลาเนี้ย ผมเข้าใจว่าอีกไม่นานจะมีการ เสนอให้กระทรวงศึกษาธิการพิจารณาว่าควรจะสอนศาสนาในโรงเรียนหรือไม่นะ แล้วเขาก็จะใช้เกณฑ์เดียวกันกับอเมริกาก็คือ อะไรที่จะสอนได้เนี่ยมันจะมันจะต้องเป็นความรู้ไงฮะ เป็นเป็นความเชื่อสอนไม่ได้ เพราะ ผมเป็นคนจ่ายภาษี เสร็จแล้วรัฐบาลก็เอาภาษีไปสร้างโรงเรียน ไปสร้างครูสิ่งที่ผม ต้องการก็คือผมส่งลูกไปเรียนเนี่ยคุณจะต้องสอนความรู้ให้ลูกผมคุณจะมาสอนความเชื่อไม่ได้เขาอาจจะคิดอย่างนี้ใช่ไหมครับ คราวนี้ตัวอย่างของความรู้ก็เช่น วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ วรรณคดี ภาษาอย่างนี้ใช่ไหมครับ <laughs> มันมันเอามาใช้เป็นความรู้ได้ไงแต่สอนว่า ปฏิบัติธรรมแล้วจะได้บรรลุนิพพานเนี่ยเขาไม่แน่ใจว่ามันเป็นความรู้หรือไม่แต่พวกนี้เขาบอกนะครับว่าสอนที่วัดได้ครับ สอนที่บ้านเราก็ได้ถ้าบ้านเราเป็นผู้ที่เชื่อในพุทธศาสนาแต่จะเอามาสอนในโรงเรียนที่ใช้งบของรัฐไม่ได้นี่นี่มัน มันเป็นตัวอย่างของการปะทะกันผมก็เลยคิดว่าเออเราเริ่มต้นที่เรื่องนี้ดีกว่ามันเป็นข้อเท็จจริงคืออยากจะให้ทุกท่านที่ เป็นผู้ที่เรียนปริญญาเอกทางพระพุทธศาสนาเนี่ยถ้าพบปัญหาแบบนี้ เราจะมีสติปัญญามีทางออกให้กับสังคมว่าควรจะเอายังไงใช่ไหมครับ นี่นี่เป็นตัวอย่างนะเสร็จแล้วพอ พอพูดถึงการปะทะกันระหว่างวิทยาศาสตร์กับศาสนาเนี่ยในบทถัดมา ผมก็คิดว่าเอ๊ะในความคิดของผมเนี่ยถ้าจะคุยจะถกกันเรื่องนี้ให้มันเป็นมรรคเป็นผลเนี่ย เริ่มต้นจากสมมุติฐานต่อไปนี้ดีไหม สมมุติฐานของผมก็คือ วิทยาศาสตร์ก็ดีศาสนาก็ดีเนี่ยเป็นผลผลิตของความคิดหรือว่าสติปัญญาของมนุษย์นะผมใช้คำว่าวิทยาศาสตร์กับศาสนานี่เป็น the creation of human mind คือการบอกว่าวิทยาศาสตร์มาจากการสร้างสรรค์ของมนุษย์เนี่ยไม่มีปัญหานักวิทยาศาสตร์เขาเชื่อของเขาอย่างนั้นอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ถ้าไปพูดในหมู่คนที่นับถือศาสนาเนี่ย ผมเข้าใจว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องยาก บางศาสนาผู้ที่เขานับถือศาสนาแบบจารีตประเพณีนี่เขาไม่รับหรอกครับว่า ศาสนานี้เป็น creation ของของ human mind ศาสนาเนี่ย เริ่มต้นจากการที่ ยังไม่มีคน ยังไม่มีโลกจักรวาลว่างเปล่า มีพระเจ้า วันหนึ่งพระเจ้าก็สร้างโลกสร้างจักรวาลแล้วที่โลกใบนี้เนี่ยพระเจ้าก็สร้างมนุษย์ขึ้น แล้วจะมาบอกว่าสิ่งที่พระเจ้าสร้างมันขึ้นเนี่ยมันคือผู้สร้างศาสนาเนี่ย คนที่เขานับถือศาสนาแนวนี้เขาเขารับไม่ได้ ศาสนานี้ต้องใหญ่กว่ามนุษย์ นะครับ คราวที่แล้วนี่ผมพูดถึงเซอร์ไอแซคนิวตันนะครับ ไอแซคนิวตันนี่เป็นนักวิทยาศาสตร์สำคัญแต่นิวตันก็เชื่อว่า นักวิทยาศาสตร์สร้างวิทยาศาสตร์ถูก ความเชื่อนี้ถูก แต่จะมาบอกว่ามนุษย์สร้างศาสนานี้ไอแซคนิวตันไม่รับนะครับ <laughs> นี่นี่ขนาดไอแซคนิวตันนะครับ เพราะว่าแกเป็นคนเคร่งศาสนาไง นะครับทีนี้แต่ข้อเสนอของผมก็คือว่าถ้าไม่รับว่าแม้แต่ศาสนาก็เป็นสิ่งที่มนุษย์เราสร้างขึ้นเนี่ยเราอาจจะคุยกันไม่ได้ระหว่างวิทยาศาสตร์ กับศาสนา ผมก็เลยเสนอว่าเราเริ่มอย่างนี้ดีไหม ให้เข้าใจว่าศาสนา ก็เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้าง ไม่อย่างนั้นนี่เราไปต่อไม่ได้หรอก คราวนี้ผมก็มีหลักฐาน สนับสนุนสมมุติฐานนี้นะครับ ผมก็บอกว่ามันเป็นไปได้ที่เราจะเชื่อว่า ก่อนที่จะมีมนุษย์ ก่อนที่จะมีโลกเนี่ยมีพระเจ้า แล้วพระเจ้าก็สร้าง โลกสร้างมนุษย์ขึ้น เราเราคิดด้วยจินตนาการได้ใช่ไหมครับ ผมผมคิดว่าจินตนาการแบบนี้นี่ผมไม่แตะต้องนะฮะ แต่ผมอยากจะตั้งข้อสังเกตว่า ศาสนาเนี่ยจะต้องมีมนุษย์เกี่ยวข้อง เช่นพระศาสดาในศาสนานี้ต้องเป็นมนุษย์ใช่ไหม ศาสนาคริสต์นี่ก็มีพระเยซูเป็นพระศาสดาท่านก็เป็นมนุษย์ ในศาสนาอิสลามก็มีพระมหัมมัดซึ่งท่านก็เป็นมนุษย์ ในพุทธศาสนานี่ก็มีพระพุทธเจ้าที่เป็นมนุษย์นะ แต่ข้อเสนอของผมนี้ผมคิดว่าถ้าเสนอในหมู่ชาวพุทธเนี่ย อาจจะเป็นไปได้ง่ายกว่าในหมู่คนที่นับถือศาสนาอื่น เพราะว่าศาสนาพุทธ โดยเฉพาะพุทธแบบดั้งเดิมเนี่ย แม้แต่พระพุทธเจ้าเองก็ตรัสไว้ในพระไตรปิฎกมีคนถามว่าพระสมณโคดมท่านเป็นเทพหรือเปล่า ท่านเป็นเทวะเป็นเทวดา ใช่หรือไม่พระพุทธเจ้าบอกไม่ใช่เราไม่ใช่เทวะ เราเป็นมนุษย์แต่เป็นมนุษย์ที่ฝึกตนได้ดีแล้วไง อันนี้นี่เป็นคำพูดของพระพุทธเจ้าผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าเริ่มต้นด้วย สมมุติฐานว่า ศาสนาเนี่ยก็สร้างโดยมนุษย์เนี่ย เราอาจจะคุยกับ ฝั่งวิทยาศาสตร์ได้ง่ายแต่การเสนอแบบนี้เนี่ย มันก็จะสร้างปัญหาให้ซึ่งปัญหานี้เราจะถกกันในวิชานี้ไปจนจบ เจ็ดหกเจ็ดครั้งที่เราจะได้คุยกันนะปัญหาที่ ผมอยากจะ ฝากให้คิดก่อนก็คือว่าหนึ่งนะฮะอยากจะถามทุกท่านในห้องนี้ว่า รับได้ไหมครับถ้าเราจะบอกว่าพระพุทธศาสนาของเราเนี่ยเป็น creation of human mind นี่นี่หนึ่งนะฮะ อันที่สอง ถ้าเราคิดว่าพระพุทธศาสนาของเรานี่มาจากมนุษย์คนหนึ่งคือพระพุทธเจ้าเนี่ยมันก็จะมีคำถามนะครับว่ามนุษย์นี่เป็นสิ่งที่จำกัด เป็นเป็นเป็น limit entity นะครับ อย่างน้อยที่สุดเนี่ยพระพุทธเจ้าในฐานะที่เป็นมนุษย์นี่ท่านก็มีสมองใช่ไหมครับ แล้วเวลาที่ท่านคิดท่านก็ใช้สมองของมนุษย์นี่คิด คราวนี้สมองของมนุษย์เนี่ยนักวิทยาศาสตร์เขาบอกว่ามันมี limit บางอย่างนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับสมองมนุษย์เนี่ย จินตนาการถึง infinity ไม่ได้ นะครับ อาจารย์จุฑารัตน์ลองนึกดูนะว่าถ้ามีคนถามอาจารย์ว่าอาจารย์ถ้าอาจารย์ขึ้นยานอวกาศแล้วยานอวกาศนั้นวิ่งเป็นเส้นตรงขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะไปสุดที่ไหนไหมใช่ไหมครับสมมติยานนี้เป็นยานวิเศษไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง ไปได้ชั่วนิรันดรคำถามคือ ไปได้สุดหรือไม่ได้สุด คำตอบมันมีสองอย่างนะครับหนึ่งไปแล้วมันจะไปสุดที่ที่ใดที่หนึ่ง ถ้าตอบคำถามนี้ก็จะมีคำถามถัดมาว่าแล้วถัดจากนั้นไปเป็นอะไร ที่สุดของถนนนี่เราก็เห็นนะครับว่ามันมีต่อใช่ไหมครับดังนั้นที่สุดของจักรวาลก็จะมีคำถามว่าถัดจากนั้นไปเป็นอะไร แต่ถ้าบอกว่าไปได้เรื่อยๆนี่เราก็จะถูกถามว่ามันเป็นไปได้ยังไงของซึ่งมันไปได้เรื่อยๆไงครับ คำถามชนิดนี้เป็นตัวอย่างของคำถามที่สมองมนุษย์เราเนี่ยตอบไม่ได้แต่ถ้ามีพวกเอเลี่ยน ที่มาจาก อารยธรรมที่สูงกว่าเรานี่พวกนี้อาจจะตอบได้เพราะว่าเบรนสมองของเขาเนี่ยไม่เหมือนเราไงฮะ ทีนี้ถ้าพระพุทธเจ้าท่านคิด จากสมองของมนุษย์เนี่ยศาสนาพุทธก็ต้องมี limit บางอย่างใช่หรือไม่ใช่ไงมันก็จะมีคำถามซึ่งอาจจะทำให้ชาวพุทธหลายคนบอกโอ้ไม่เอาหรอกแนวที่บอกว่าศาสนาพุทธนี้เป็น a creation of the human mind นี่คือ ประเด็นคำถามที่ผมโยนมาในใน ในวันนี้ไงซึ่งผมจะไม่บอกนะครับว่า ผมคิดยังไงเนื้อหาในหนังสือมันจะมันจะไปของมันเรื่อยๆนะแต่แต่นี่คือสิ่งที่เราคุยกันใน บทที่หนึ่งและก็บทที่สองนะครับ ผมขอเริ่มต้นที่อาจารย์จุฑารัตน์ก่อนก็แล้วกัน อาจารย์ รับได้ไหมครับว่าถ้า เราจะบอกว่า มนุษย์เป็นผู้สร้างพระพุทธศาสนาและมนุษย์ที่ว่านี้ก็คือพระพุทธเจ้านี่แหละเชิญเชิญอาจารย์ครับ
ค่ะ จริงต้อง